สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot นะคะทุกคน คลิปนี้ตรงกับวันศุกร์วันที่ 12 เดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2568 รักที่นิ่งๆเงียบกันไปแล้วนะคะ รักที่มันคุยน้อย หรือนิ่งเงียบกันไปนะคะ เป็นเพราะอะไร แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสได้ return กลับมาไหมได้คุยกันใหม่ไหมนะคะ หรือจะจบกันไปเลย แล้วมาดูอาการเขาว่า เขาเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อไม่ได้คุยกับคุณนะคะ ทุกคนคิดอะไรกันแน่ มาดูกันนะคะ ก่อนอื่นหมอมินขอดูพลังงานของคุณก่อนเนาะคำว่า random แปลว่าดวงสุ่มนะคะ คุณไม่ต้องกังวลไป ไม่ว่าคุณจะ ผ่านเข้ามารับชมรับฟังเป็นธาตุอะไร ดินน้ำลมไฟดาวศุกร์ดาวจันทร์ นะคะ โหราศาสตร์ตะวันตก โหราศาสตร์ไทยดูได้หมดเลย เพียงแต่บางท่านอาจจะตรงมากบ้าง บางคนตรงน้อย บางคนไม่ตรงนะคะ ทำจิตใจให้สงบแล้วก็นึกถึงเขาคนนั้นนะ ดูคุณก่อนนะคะ คุณเป็นอย่างไรที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ ใบแรกเลย 3ไม้เท้า คุณดูรูปที่คนนี้ขี่สิงโตดูนะคะ แน่นอนแหละหนึ่งนะ เราก็เป็นคนมั่นใจในตัวเองคนหนึ่ง เห็นไหมสิงโตคือเจ้าป่า ถามว่าความรักความสัมพันธ์นี้ เราเป็นตัวเอง เรารักตัวเอง เราก็เป็นคนเก่ง แต่ถ้ากับคนรักของเราแม่หมอว่าคุณเคยยอมเขาก็ได้นะคะ ใบนี้ บางคนเริ่มที่จะรักตัวเองละ เคยรอนะคะ 3ไม้เท้า รอคนเก่า คนไกล คนที่ห่างไปหรือนิ่งเงียบไป รอคุยก็ได้นะคะ 3ไม้เท้าเนี่ย อันนี้ธาตุไฟเมษสิงหนู ใบต่อมาค่ะทุกคน 7ถ้วย ความรักความสัมพันธ์นี้ คุณที่จริงอ่ะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ บางท่านเนี่ยนะคะ มีคนเข้ามาให้คุณชอบเยอะแยะ แต่คุณไม่ได้รักใครง่ายๆ ไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆ หรือไพ่ใบนี้นะคะ มันถึงที่ผ่านมาเนาะ ความสัมพันธ์คุณอาจจะไปเจอหนึ่งคนที่มีตัวเลือกเยอะ หรือคุยกับคุณแล้วเขาก็ยังมองหาโอกาสเผื่อเลือกให้กับตัวเอง หรือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะทุกคน มาดูใบต่อมา อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก ค่ะ 8เหรียญ หมอมินว่าความสัมพันธ์กรณีบางท่านน่ะนะคะ ไม่ได้นิ่งไปซะทีเดียว เพียงแต่ความสัมพันธ์ มันช้านะคะ เขาไม่ได้ใส่ใจเรา เขาไปสนใจอย่างอื่น หรือณเวลานี้คุณเริ่มหันหลังแล้วค่ะทุกคน อยากไปโฟกัสเรื่องเงิน เรื่องเรียน เรื่องงาน หรือเรื่องที่เราจะทำมากกว่า พอละนะคะ เราก็รักตัวเอง เราก็มีศักดิ์ศรีของเรา เรายอมเขามามาก เราทนเขามามากก็ได้สำหรับกรณีบางท่านนะคะ อันนี้ธาตุดินกันพฤษภมังกร มาดูใบนะคะ ได้แห้งแมนค่ะทุกคนความสัมพันธ์นี้ที่ผ่านมาเราดิ่งเนาะ เรามีความรู้สึกมัน เรายอมมาตลอดนะ The Hangman นะเป็นภาวะที่นิ่งด้วยนะคะ เป็นภาวะที่เราทน คิดดูนะคะ ภาพที่หัวทิ่มเนี่ยแปลว่ารักที่อดทนเสียสละเพื่อความรัก ภาพนี้คุณเริ่มคิดอะไรได้มากขึ้น แต่ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้กลับไม่ถึงบางอย่าง ใบต่อมาค่ะ ควีนเหรียญ คุณเป็นคนค่อนข้างนะคะ แต่งตัวสวย มีหน้าที่การงานการเงินค่อนข้างดี หรือกรณีบางท่านคืออย่างน้อยคุณดูแลตัวเองได้ดี คุณอยากมีใครสักคนที่แค่เข้ามา support ความรู้สึกกันและกัน แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือเขาไม่ได้สนใจเรา กรณีบางคน หรือความรักนี้คุณเริ่มหันหลังแล้วล่ะ เริ่มพอ เริ่มนิ่งละ เริ่มกลับมารักตัวเอง ใบนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องเงินหมอต้องทายนะคะ 8เหรียญขึ้นขนาดนี้ การเงินการทองของหลายๆท่านอนาคตใกล้ๆเนี่ยน่าจะสะพัดนะยิ่งคนที่ทำหลายอย่าง หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับช่างเกี่ยวกับการฝีมือ พวกนี้นะคะ จะเด่นนะคะทุกคน หรือบางท่านมีงานประจำมีงานเสริม หรือไพ่ควีนเหรียญก็คือเริ่มมั่นคงทางด้านการเงินการทอง แต่ว่านะคะช่วงนี้เก็บเงินให้เยอะขึ้นเนาะนะคะ save ตัวเองให้มากขึ้นเพราะบางท่านเป็นคนที่ใช้จ่ายเก่งใบนี้นะคะ มาดูใบต่อมาเนาะอ๋อได้2ใบเลย 5ไม้เท้าค่ะ 7ดาบขึ้นมาเลย ว่าจะพอละได้7ดาบความสัมพันธ์นี้ กรณีบางท่านนะคะ ความรักนี้เขาไม่จริงใจกับเรา หรือแม้แต่คบคุณแล้วยังแอบคบแอบคุยกับใคร หรือคบซ้อนนะหรือดึงใครเข้ามา แต่ถ้าท่านใดยังไม่ได้มีสถานะ7ดาบนี้ยังหมายถึงอีกนะคะว่าคุณไม่ได้รู้จักเขาเลย เพราะว่า7ดาบเนี่ยคนที่ความลับเยอะ คนที่ไม่ค่อยเปิดเผยตัวตน อันนี้อย่างเบาแล้วนะอย่างซอฟ แต่กรณีบางท่านอ่ะคุณไม่ได้มีประเด็นอะไรหรอก ห้าไม้เท้ามันเป็นประเด็นปัญหาเรื้อรัง ถ้าคุณเจอคนที่เจ้าชู้หรือคนที่ทำอะไรลับหลัง เช่นนะคะ7ดาบเนี่ยแอบแชทแอบคุยแอบทำอะไรลับหลัง คุณก็จะมีปัญหาเดิมๆซ้ำๆ แต่กรณีบางท่านถ้าไม่มีปัญหาอื่น ห้าไม้เท้าหมายถึงความขัดแย้งไม่เข้าใจพอแง่แม่งอน ทัศนคติไม่ตรงกันมันเป็นปัญหาเรื้อรังนะคะ หรือแม้แต่ความไม่ใส่ใจเนี่ยมันก็เป็นปัญหาเดิมๆที่คุณเคยเจอ กลับมาก็วนลูปเดิมอะค่ะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีคุณพ่อคุณแม่คุณพี่น้องเพื่อนฝูง หรือมีลูกติดนะคะ เข้ามาวุ่นวายเรื่องความรักของคุณ เพียงแต่บางท่านเป็นบริบทไหน แต่ใบนี้ใบแรกกับ2ใบ3ใบเนี่ยโยกกัน หมอมินว่าคุณเริ่มจะรักตัวเองมากขึ้นนะคะใบนี้ แล้วก็เริ่มหันหลังให้แล้ว ทั้งที่เราก็มีตัวเลือกเยอะนะ คุณมาโฟกัสเรื่องเงินทองเรื่องถ้าน้องๆนักศึกษาเรียนอยู่ก็คือโฟกัสเรื่องเรียนนะคะเรื่องงานเรื่องเงินมากกว่า ความสัมพันธ์เริ่มคุณอยากจะนิ่งละ มาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะ ความสัมพันธ์ที่นิ่งเงียบกันไปแล้วเขาเป็นอย่างไร หรือคุยน้อยนี่แหละค่ะ ก็ได้นะ คุยน้อยก็ได้ ไม่ค่อยคุย หรือแม้แต่มีประเด็นอะไรแล้วนิ่งเงียบกันไป มาดูตัวตนเขานะคะ แล้วเขาทำอะไรอยู่ ใบแรกเลย The Magician อันนี้คนเกิดวันพุธ ดาวพุธดาวของการสื่อสารคนนี้นะคะ The Magician ขึ้นมาเนี่ยเราต้องบอกเลยเขาเป็นคนเก่งนะเป็นคนที่มีปฏิภาณไหวพริบ หนึ่งอาจจะเป็นสายมูถ้าไม่ใช่ก็คือตอนนี้อาจจะเอาดวงคุณไปดูหรือมีการวางแผนอะไรบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับตัวคุณก็ได้ นะคะ ถ้านั่งเนี่ยแน่นอนละต้องนิ่งไปคิงถือดาบค่ะทุกคนคนนี้ อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนลักษณะตัวเขาเป็นคนเฉยๆถ้าสอบแล้วนะคะเฉยๆนิ่งๆเหมือนคนเย็นชาหรือความสัมพันธ์นี้เมื่อนิ่งกันไปแล้วต่างคนหรือเขาเนี่ยแหละค่ะ หรือบางท่านเป็นเรื่องราวที่เขาเป็นคนที่นะถือดาบเนี่ยเป็นคนค่อนข้างมั่นใจ นะแล้วก็อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งอะไรบางสิ่งบางอย่างตัวเขาก็คือปากแข็งแล้วล่ะค่ะ อัศวินถือถ้วยค่ะแม่หมอบอกเลยอันนี้ Knight of Cup อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหมอมินว่าเขาวางแผนอยากมาง้อคุณแต่แค่ข่มความรู้สึกถ้าสองใบเนี้ยปกติ Knight ถือถ้วยจะเป็นรูปขี่ม้าแล้วยื่นถ้วยนะคะแต่ใบนี้ความหมายมันก็คงเดิมแหละแต่เพียงแต่เพิ่มเติมภาพที่ท่านวาดเนี่ยนั่ง นะคะข่มอาการข่มความรู้สึกเพราะตัวเขาก็ค่อนข้างปากแข็งจริงๆก็คิดถึงคุณแหละ เก้าดาบนะถ้าเขาเป็นคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับ หนึ่งนะถ้าเขาไม่ได้เป็นคนที่นอนไม่หลับก็แปลว่าช่วงนี้เขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะเกี่ยวกับตัวคุณ กดดันอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือคิดเกี่ยวกับตัวคุณเครียด หรือปัญหาส่วนตัวเขาก็ได้นะคะทุกคนอันนี้แม่หมออ่านตรงนี้ก่อนแล้วค่อยถอดใจนะคะจะได้เต็มๆแต่ตรงเนี้ย นะแม่หมอว่าเขามีความกังวลความเครียดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ นะ อันนี้ธาตุลมเหมือนกันนะอ่านธาตุลมสองใบเลยตุลกุมเมถุนมาดูใบต่อมา Knight of Pentacles ถ้าท่านใดมีปัญหาอยู่ บางคนอาจจะมีส่วนมาเสี้ยม ในความสัมพันธ์ของคุณแทนที่เราจะมีปัญหากันแล้วเราแก้นะคะคนอื่นกลับมาเสี้ยมอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่แม่หมอบอกเลยถ้าเขาเป็นคนที่หนักแน่นพอมีเหตุมีผลไม่มีใครเสี้ยมอะไรได้หรอกค่ะ นะคะไม่มีใครที่จะหูเบาใจเบานะคะ ตรงเนี้ย อัศวินเหรียญค่ะทุกคนหรือตรงนี้คือมารซาตานเนี่ยไม่มีแต่เรื่องเงินทองคนคนนี้บางครั้งคบกับใครถ้าคบกับคุณ ความสัมพันธ์นี้หนึ่งอาจจะหวังเห็นผลประโยชน์หรือถ้าเราไม่มีประโยชน์ให้ก็คือหวังคนอื่นคนข้างหน้า นะ เห็นไหมคะที่ตรงเนี้ยมากระซิบแล้วก็มีเงินมีอะไรโปรยเนี่ยหรือตัวเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ค่อนข้างโฟกัสเรื่องเงินทองเรื่องหน้าที่การงานการประสบความสำเร็จมากกว่า ไม่ได้แปลว่าไม่อยากมีความรักนะคะลักษณะนี้ก็คือเขาอาจจะอันดับหนึ่งของเขาคือโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินความสำเร็จแบบนั้นนะคะส่วนเราเป็นอันดับรองมันก็เลยกลายเป็นไม่ได้สนใจเราเท่าไหร่ เหมือนที่เราทุ่มเทนะคะ อันนี้ธาตุดินกันพฤษภมังกร8ดาบค่ะทุกคน ในภาวะนี้แม่หมอว่าเขาก็ดิ่งนะ มีความอึดอัดกดดันอะไรหลายสิ่งหลายๆหลายๆอย่างเห็นไหมคะ ตรงเนี้ย8ดาบคือปกติมันจะเป็นรูป8ดาบที่พุ่งมาและอึดอัดกดดัน แต่อยู่ในหลุมดำนะคะทุกคน มือตรงเนี้ยคุณอาจจะเคยดึงเขาขึ้นมาก็ได้ เวลาเขามีปัญหา นะ support ไม่ได้แปลว่าต้องเงินทองเสมอไปนะ support จิตใจความรู้สึกเวลาที่เขามีปัญหาก็ได้ มาดูอีกหนึ่งใบนะคะ ได้ไพ่เหมือนคุณเลย นะคุณกับเขาน่าจะเริ่มหันหลังให้กัน มาอ่านใจดีกว่าค่ะทุกคนอันนี้ธาตุน้ำนะกรกฎมีนพิจิก คนคนนี้ก็ค่อนข้างมีเสน่ห์มีตัวเลือกเยอะ หรือคุยกับคุณแล้วเขายังเหมือนมองหาโอกาสให้ตัวเองก็ได้ มาดูกันนะคะ คนนี้ค่อนข้างกิจกรรมเยอะนะ ชอบเข้าสังคม แต่ถ้าเป็นอัศวินเหรียญเนี่ยไม่ค่อยอยากเข้าสังคมนะคะ เหมือนโฟกัสแต่เรื่องเงินทอง อันนี้หมออ่านบุคลิกไพ่นะ แล้วแต่ บางท่านนะคะ จะเป็นไพ่ใบไหนนะคะ คนที่คุณคุย คนที่เป็น คู่กรณี คนที่มีประเด็นกับคุณนั่นแหละ มาดูกัน มาอ่านใจดูนะคะ คนที่นิ่งเงียบกันไป หรือคนที่คุยน้อย หรือคนที่ไม่คุยเลยตอนเนี้ย มีปัญหาเรื่องที่หมออ่านนี่แหละ อาการเขาเป็นยังไง หมอให้คุณนึกถึงหน้าก่อนนะคะ ไฮโลแฟนนะคะ อันนี้ไพ่พระชาวพฤษภ ใบนี้บ่งบอกอะไรหนึ่งนะคะ แม่หมอว่า เขาคิดอะไรกับคุณนะคะ ถ้าเป็นตัวเขา เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้าง ถ้าเขาคิดเกี่ยวกับคุณนะ คุณน่าจะเป็นหนึ่งนะคะ เป็นคนที่ ผู้หลักผู้ใหญ่กว่าเขา แม่หมอไม่ได้หมายถึงอายุอย่างเดียวนะคะ บางท่านก็เรื่องอายุเลย นะคะ มีหน้าที่การงานค่อนข้างมั่นคง หรือเป็นที่ปรึกษาได้ แต่ถ้าอายุน้อยกว่าเขา เขาก็มองเราว่าเราเนี่ยวุฒิภาวะโตกว่า แต่อีกด้านนึงก็คือเขามองว่าคุณเป็นคนดีนั่นแหละค่ะ น่ารักนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นตัวเขาก็อย่างที่พูดนั่นแหละค่ะ เขาก็เป็นคนค่อนข้างมีคนให้การยอมรับนะคะ เป็นที่ปรึกษาใครได้ดี แต่ถ้าเรื่องความรักของเขาไม่ค่อยเหมือนหน้าที่การงานก็ได้ เด็กถือเหรียญบางคนคุยกับคนอายุน้อย ความสัมพันธ์ที่นิ่งเนี่ย นะหมอมินว่าคนคนนี้ถามว่ายังนึกถึงไหมยังหันหลังเหลียวมองเนี่ยยังคิดถึง นะถ้าคุณเจอคนอายุน้อยมากๆ คุณดูนะคะ เขาอาจจะหวังพึ่งพาอาศัยเรา หรือ อาจจะเป็นเรื่อง support การเงินการทอง พูดอย่างนี้ไม่ได้แปลว่าคุณคุยกับใครอายุน้อยแล้วเป็นแบบนั้นนะคะ ให้คุณไปดูพฤติกรรมของเขาเอง อันนี้มันเป็นดวงรวมนะคะ หรือไม่ก็คือความสัมพันธ์มันแตกต่างกันเรื่องอายุก็ได้ สี่ไม้เท้าค่ะทุกคนนะ คนคนนี้ถามว่าเป็นยังไงนะ คนที่นิ่งเงียบไปเนี่ยแม่หมอเขาคิดถึงคุณ สี่ไม้เท้าเนี่ย คิดถึงคุณ นะคิดถึงความสุข คิดถึงความอบอุ่น ถ้าท่านใดเป็นแฟน เคยอยู่ด้วยกันนะคะหรือผูกพันกันมานานหรือไม่ถ้าบางท่านเป็นครอบครัวเนี่ยไพ่นี้ก็เต็มๆด้วยเนาะเห็นไหมคะภาพความสุขเนี้ย เนี่ย เขายังนึกถึงคุณอยู่เลย แต่ว่าเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจเรื่องเจ็ดดาบนั่นแหละThe Tower คนเกิดวันอังคารคุณอาจจะไปรับรู้อะไรบางอย่าง เช่นจับได้โป๊แตก หรือความสัมพันธ์นี้แน่นอนล่ะเขาทำคุณเสียใจมาก ถ้าเป็นแฟนคบกันแล้วยิ่งเป็นครอบครัวสร้างอะไรด้วยกันมาเยอะเขาทำบ้านพังครอบครัวพังนั่นแหละค่ะ ถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึง แต่เขาก็คิดถึงความรักที่อบอุ่นแล้วก็คิดถึงสิ่งที่มันแตกด้วย หมายถึงใจความรู้สึกครอบครัวพังวันนั้นนะคะ ถ้าท่านใดแล้วแต่บางคนเป็นสถานะไหนนะThe Empress ค่ะ คนเกิดวันศุกร์เทพธิดาดาวศุกร์ดาววินัสคุณไปแทนเพศเราเองนะคะ ไม่ใช่ไพ่ออกมามันบอกว่าดูแต่ผู้หญิงไม่ใช่นะคะหมอก็ เมื่อยพูดและหลายคลิปนะคะ ที่จริงคุณไปแทนเพศเราเอง ถ้าคุณเป็นท่านชายเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่พร้อมทุกอย่าง นะคะมีความพร้อม เช่นเอาใจใส่ดูแลทำหน้าที่ของคุณได้ดีมากๆเกี่ยวกับตัวเขา แต่ถ้าท่านใดเป็นเพศหญิงนะคะ แน่นอนละเทพธิดาดาวศุกร์ดาววินัสคุณเป็นคนที่วางตัวดี วางกรอบได้ดี รัก ทั้งที่คุณเป็นคนที่ ออกมาข้างนอกเป็นจุดสนใจเลยนะ มีคนชื่นชอบชื่นชมคุณเยอะๆ แต่คุณไม่ได้รักใครง่ายๆ พอคุณรักคุณก็มารักคนนี้ เขาเสียดายไหมเสียดายค่ะไพ่ Empress ขึ้นมาขนาดนี้ แล้วเขาก็นึกถึงสิ่งที่มันพัง นะสิ่งที่ทำให้ความรักความอบอุ่นมันพังนี่แหละค่ะ ที่เขาทำพัง King ถ้วยนะคะ ราชาถือถ้วย King of Cup บางท่านอาจจะดีลหรือคุยหรือมีประเด็นกับพ่อม่ายแม่ม่ายไม่ใช่ก็ได้นะคะ ใบนี้ ถือถ้วยเดียว หมอว่าเขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงมากๆ ยังรักคุณอยู่ยังถือคุณไว้ นะคะ King เหรียญนะคะ ทุกคน แปะไว้ที่กลางหน้าอกเลยนะคะคิดถึงแต่แค่ อาการฟอร์มเยอะ มันไม่ใช่ฟอร์มเยอะอย่างเดียวนะไพ่ The Tower นี่ขึ้นในใจของเขาเขาคงคิดว่า แล้วแต่คุณเป็นสถานะไหนนะที่พังนะบางคนคุยอยู่คุณไปจับได้อะไรบางอย่าง หรือเขาคุณกับเขาทำความรู้สึกมันพังอ่ะเขาก็คงคิด ยิ่งเป็นแฟนยิ่งเป็นครอบครัวอย่างเงี้ย มันพังวันนี้เขาก็คงคิด มันจะสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมได้ไหมเขาก็คงคิด The Empress เขาเสียดายคุณไหมต้องเสียดายละค่ะ นะ King เหรียญนี่แนบกับอกเลย King ถ้วยยังถือคุณไว้ยัง คงคิดถึงคุณ ใบต่อมาค่ะ1เหรียญ คุณมีค่ามากมายสำหรับเขาคือคุณมีอิทธิพลต่อความรู้สึกเขามากๆ1เหรียญนี่หมายถึงการขอโอกาสในใจนะคะ อยากได้โอกาส แต่เขาจะกล้าไหมล่ะเท่านั้นเองนะคะ9เหรียญค่ะทุกคนเมื่อก่อนเขาอาจจะเคยหลงตัวเองก็ได้นะ ว่ามีเงินมีทองหรือเพิ่งมีเงินก้อน หรือไม่ก็คือเขานั่นแหละค่ะอุดมสมบูรณ์คุณเห็นไหม กองเงินกองทองเนี่ยหมายถึงเขาอาจจะมีหน้าที่การงานการเงินค่อนข้างมั่นคงใครๆก็เป็นเจ็ดถ้วยมาค่ะลายล้อมเขาอยู่แต่อย่าลืมนะคุณเป็นก็ Empress เหมือนกัน ช่วงเวลาหนึ่งๆเขาอาจจะคิดว่าไม่มีคุณก็อยู่ได้ถ้าท่านใดเป็นแค่คนคุยนะคะแต่ตอนนี้อยู่ไม่ได้นะคิดถึงแต่คุณหรือถ้าท่านใดเป็นแฟนเป็นครอบครัวช่วงห่วงเวลาหนึ่งๆเขาอาจจะได้เงินอะไรบางอย่างมาแล้วหลง ถ้ามีคนเข้ามาบางท่านเจอคนที่อายุน้อยนะคะทุกคนมากๆเข้าหาเขาเข้าหาเพราะผลประโยชน์หรือความสัมพันธ์ที่เขาดึงใครเข้ามาอาจจะเป็นคนที่ใกล้ตัวเขาได้ด้วยพวกสีไม้เท้าพวก นะคะเหรียญใกล้ๆเนี่ย นะคะไม่ใช่นัดเดทออนไลน์อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางท่านก็คือมีคนมาเสี้ยม เห็นไหมคะมาเป่าหูยุแยงตะแคงรั่ว บางทีไม่ได้มีใครก็ดีนะคะมารในใจของเรานี่แหละ เพียงแต่เราจะมีสติไหมเท่านั้นเองนะคะตรงนี้ อัศวินเหรียญเนี่ยความสัมพันธ์มันนิ่งแต่เขายังคงคิดถึงคุณ นะ เขาอาจจะเคยเลือกบางสิ่งบางอย่างสี่ดาบค่ะ คนนี้หนึ่งถ้าไม่สบายด้วยหรือเปล่านะคะหรือความสัมพันธ์สี่ดาบคือมันเงียบนั่นแหละค่ะความสัมพันธ์ที่เงียบแม่หมอบอกเลยเขาคิดถึงคุณมากๆนะไพ่มันอ่านมาลักษณะนี้ สองไม้เท้าคุณได้สามไม้เท้านะบางคนคุยกับคนทางไกลคนละอำเภอคนละจังหวัดคนละรัฐคนละประเทศ คนต่างชาตินะคะหรือคนไทยที่ไปทำงานองค์กรต่างประเทศหมอเคยพูดนะคะว่า ไม้เท้าเนี่ยบางทีเหมือนอยู่ใกล้แหละอยู่ที่ทำงานบ้านหลังเดียวกันด้วยซ้ำแต่ความสัมพันธ์มันเหมือนคุยน้อยมากๆนะคะไม่คุยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะบางคนอาจจะคุยบ้างเรื่องงานอย่างเงี้ยมันต้องได้คุยกันอะแต่ความสัมพันธ์เหมือนเดิมมันไม่ได้เกิดเพราะว่ามันมีปัญหามาก่อนหน้านี้ นะ เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดีสวยนะคะมีความพร้อมหรือมีความหล่อหรือมีอะไรที่ดีๆ เขาแพ้ใจคุณหมดแล้วค่ะหกไม้เท้าเป็นไพ่วิกตอรี่แห่งความสำเร็จ คนนี้อาจจะมีชื่อเสียงมีคนติดตามเยอะๆ หรือในสังคมเพื่อนค่ะเขาก็เป็นคนที่โดดเด่น หกไม้เท้าเป็นไพ่วิกตอรี่แห่งความสำเร็จนะคะที่ผ่านมาคบกับเขานะคะจนถึงตอนนี้ คุณนั่นแหละค่ะคือใช่ที่สุดละ The Moon ค่ะคนเกิดวันจันทร์ตอนนี้แม่หมอว่าคนคนนี้คิดวกวนแต่เรื่องของคุณ อยากจะได้โอกาสแต่ก็ไม่กล้าแล้วก็คิดว่ามันพังไปแล้วมันจะเหมือนเดิมได้ไหม นะคะอะไรหลายๆอย่างที่กำลังคุ้นคิดนะคะทุกคน เนี่ย5ดาบและที่ผ่านมาเนี่ยความสัมพันธ์ที่มีใครบางคนที่เป็นคนยอมอยู่ฝ่ายเดียวเห็นไหมคะ คนที่ความรักนี้มันจะมีใครบางคนที่คุมบังเหียนไม่เรียกคุมบังเหียนเนาะไม่ใช่แชร์เลือดมันลักษณะคล้ายๆกันคือคนที่ข่ม เรา อีกคนนึงต้องยอมมาตลอดนะคะในความสัมพันธ์นี้ นะ ควีนถือถ้วยค่ะทุกคนเขารักคุณไหมแม่หมอต้องบอกว่าเขารักคุณไพ่ตีคู่มานะคะตะกี้อ่ะเนี่ย นะความสัมพันธ์ที่เขาเคยมั่นใจในตัวเองไม่เคยยอมคุณนะคะจนคุณยอมมาตลอดตอนนี้ เนี่ยเขารักคุณค่ะทุกคนไพ่มันคือลักษณะนี้ คนนี้อยากกลับมาคืนดีคุณนะคะ แล้วเขาอยากกลับมาแก้ไขและเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้น นะ Queen of Swords แต่เขาก็กลัวคุณใจแข็งกลัวคุณไม่เอาหมายถึงตัดไปไม่ให้โอกาสไม่ให้อภัย นะคะคุณเป็นคนที่เข้ามาทำให้เขาดูดีเห็นไหมคะคนที่ ช่วยอะไรหลายๆอย่างเห็นไหมที่ตัด กิ่งต้นไม้ที่มัน ยื่นออกมาทำให้ต้นไม้มันสวยงามมีระเบียบอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่ใบนี้มันแฝงว่าแน่นอนละค่ะเขาเกรงคุณ Queen of Swords นะคะ Knight of Swords เขาเอาแต่อารมณ์ช่วงหลังๆนะคะยิ่งหงุดหงิดใส่คุณมากๆอีกฝั่งต้องยอมตลอดเหมือนไพ่สำรับนี้นะคะ เนี่ยแหละ10เหรียญความรักที่มั่นคงคุณเคย support เขา ดูดี นะคะหรือไม่ก็คืออยู่ในสภาวะเป็นครอบครัว นะคะ บางท่านอาจจะคบกันมานานผูกพันอยู่กันเป็นแฟนหรือเป็นครอบครัวหรือความสัมพันธ์นี้มีคนที่คิดถึงคุณนะคะ คุณคือความอบอุ่นแต่แน่นอนล่ะค่ะบางไพ่พวกนี้แม่หมอบอกเลยว่าความสัมพันธ์นี้เขาเคยทำร้ายความรู้สึกเขาเกรงคุณ นะคะ The Star นะคะความรักที่ถ้าเคยเทกันไปแล้วมีคนที่อยากวนกลับมา เริ่มต้นใหม่นะคะ มาดูกันนะคะถ้าเขาอยากบอกอะไรคุณณเวลานี้นะคะทุกคน คุณเป็น The Empress ในใจของเขา นะคะคุณยืนหนึ่งมาตลอดนะคะใบนี้นะ เด็กถือเหรียญค่ะ นะควีนถือไม้เท้า นะใบนี้ ที่จริงบางท่านกรณีบางคนต่างคนต่างไม่ยอมลงให้กันก็ได้เขา คุณเป็นนางสิงเขาก็เหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะ หรือความสัมพันธ์นี้เจ็ดดาบคนคนนี้ไม่กล้าสู้หน้านะคะพยายามสืบส่องคุณหรือที่ผ่านมาเขาอาจจะ ไม่ได้บอกอะไรคุณหมดก็ได้แล้วคุณไปรู้รับรู้มานะคะหรือความสัมพันธ์นี้เขาทำอะไรลับหลังเจ็ดดาบนะคะ เขาก็คงคิดละนะ แล้วก็คนที่ปากแข็งเอาแต่ใจใบนี้ Hierophant นะคะหมอไม่รู้ว่าเขาไปขอพรอะไรไว้ไหม อาเดเมเชียนนะคะ เขาอยากกลับมาทุ่มเทใส่ใจเหมือนที่คุณเคยทำแล้วเขาไม่เคยได้ทำก็ได้นะคะ เนี่ยเขารู้สึกอึดอัดนะ มันคิดถึงอะแต่มันเก็บอารมณ์เห็นไหมจิกเล็บจิกเข้าไปอย่างเงี้ย The Tower นะคะเขาก็คงพยายามแหละ มันพังแล้วมันจะเหมือนเดิมได้ไหมเขาก็คงคิดวกวนอยู่ตรงนี้ถามว่ารักไหมคิดถึงแหละ นะคะ The Chariot ชาวกรกฎนะคะ ความสัมพันธ์นี้มีคนที่อยากเดินทางมาหาคุณ หรือความสัมพันธ์ที่มันหนักเหนื่อยค่ะทุกคน เขาอาจจะชอบควบคุมก็ได้บางคนนะ คุยอะไรก็ตามเขาต้องเป็นสภาวะที่ควบคุมทุกอย่างเนี่ย ตอนนี้นะคะ แม่หมอว่าเขาก็อยากหันหลังให้กับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วนะ เห็นไหมมีคนไลน์ เรียงไลน์ให้เขาเลือกแต่เขาไม่ได้เลือกใครนะ เขาคิดถึงคุณ เนี่ย มีคนคิดถึงคุณนะคะ ทุกคน แต่ว่าบางทีมันพังไปแล้วอ่ะ เขารักคุณ นะคะ โดดเดี่ยวนะ ตอนนี้ มีคนที่โดดเดี่ยวแล้วโหยหาคุณหนักมากเลย ไม่กล้าสู้หน้า อยากจะทักคุณมาเนี่ย 5เหรียญเห็นไหมคะ เฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆ นะคะ 3ถ้วย บางท่านรักเพศเดียวกัน เขาสืบส่องคุณนะ ช่วงนี้คนนี้เสพติดการสืบส่องคุณ คืออยากรู้อยากเห็นเรื่องคุณนะคะ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์ 4ดาบ 8ไม้เท้าค่ะทุกคน ถ้าท่านใดตรงจริตคลิปหมอมินนะ แม่หมอเห็นออกมา2วันแล้วมีใครบางคนพยายามที่ติดต่อคุณ พยายามรวบรวมความกล้าที่จะกลับมา อยากเปลี่ยนแปลงความรัก ถ้าไม่เคยใส่ใจคุณเขาจะใส่ใจมากขึ้นเห็นไหมคุณคือเป้าหมายของเขาเลย ขอบคุณมากมายค่ะสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ